เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ เธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตา ฉันก็แทบจะบ้าตาย รู้ไหมฉันจะละลายแล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้ จะเอาแววตาแบบนี้ จะเอารอยยิ้มแบบนี้ จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคน ก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใคร เป็นแบบของเธอโดยเฉพาะ คนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่
ในช่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำอะไรเยอะแยะนะครับ เรามีตั้งแต่เราย้ายออฟฟิศมาอยู่ที่ชั้น 39 นะครับ แล้วก็ถ้าดู Presentation ก่อนหน้านี้ เรา list โปรเจกต์ที่เราทำ ปีหนึ่งเราทำโปรเจกต์เกินที่ว่าเกิน 20 โปรเจกต์ นะฮะ ทุกวันนี้พวกเราก็แข็งแรงขึ้นนะครับ เติบโตมากขึ้น ส่วนทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ก็คือทุกคนแหละ นะครับ สำหรับพี่เองคือทุกวันเวลาพี่กลับบ้านนะพี่ก็นั่งนึก เอ๊ะทำอะไรอยู่วันวันหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งมาคิดได้ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่คิดว่าตัวเองมีก็คือพวกเรานี่แหละ อันนี้พูดจริงๆบางทีมีปัญหานู่นนี่นั่นเราก็นั่งนึกนะครับ ทุกคนในห้องนี้คือส่วนที่ดีที่สุด ที่ทำงานในรอบ 20 ปี นะครับ แล้วก็ ในวันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะที่ได้เหนื่อยกันในปีที่ผ่านมา
แต่ก่อนบ่คิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยว เป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผกับไป แต่งโตจังใดก็ได้บอกเคยแค่คำไผสิว่า กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ฉีกปลาแดกกะตอนใหญ่ๆดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบอกเคยอายผู้ใด ย้อนเป็นคนง่ายๆบ่เคยมีฮักกับไผฮักมันเป็นจังใดเฮาบ่เคยฮู้แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไป เสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็นชั่วโมงอาบน้ำโดนจนพอทำแต่งโตงามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได้ พอใจมันหลงมักมักกันเลยต้องฮักฮักฮักก็คนน่ารักจะยกใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลอง ต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลายบัดสอบหรือผู้ชายฮักอายคนเดียว แต่ก่อนนั้นก็บอกขึ้นรอปานนี้พุทโธพุทธังไม่ยิ่งเขาหาว่าปานเป็นปีตอมตามพอปานดาราพระเอกมีพระผู้บอกมงบอกแตงไงคักหลายต้องลาคนนี้เพราะสิมีสิทธิ์ก็ทำงานบ่โทผู้ใดแต่ผู้ใจก็อองตองถ้าได้ฮักก็ฮักจริงบ่รู้บ่รู้มาต้องมาห่วงเรื่องของความฮักน้องจริงใจอีหลีเด้อ แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไป เสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็นชั่วโมงอาบน้ำดมจนพอทำแต่งโตงามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได้ พอใจมันหลงมักมักกันเลยต้องฮักฮักฮักกับคนน่ารักจะยกใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลอง ต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลายบัดสอบหรือผู้ชายฮักอายคนเดียว